สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผมนะท่านผู้ชมครับวันนี้มี FC นะครับ มาเดินทางมาจากไหนเดี๋ยวผมค่อยไปสอบถามดูวันนี้ทะเบียนรถเพื่อนครับ นี่2492นะครับสระแก้วนะครับผมนะ ก็วันนี้เดินทางมานะครับ สวัสดีครับผม ใช่ครับเดินทางมาจากไหนครับผมนี่
มาจากสระแก้ว
สระแก้วเนาะโอ้ นี่ครับผม ครับผมนะครับเดินทางมาไกลด้วยนะครับซึ่งมา เอาชุดนะครับเนี่ยชุดไทย นะครับสีเขียวมามอบให้แม่โดยตรง นะครับ นี่แหละครับมองนี้นะครับที่บอกว่า บอกเลข หลายงวดซ้อนแล้วเนี่ยท่านผู้ชม นะครับมาขอเธอได้เลขเขาเธอนั่น นี่แหละคือเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับ เนี่ยเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี นะครับผมเนาะ นี่เพิ่นก็ได้มาถึงหอดหมองหอดบอลกันโดยตรงเลยให้มาสัมผัสเองเลยครับ แสดงว่าฝนตกเลยนี่ ฝนตก
ฝนตก
นะครับ มาไกลสาแก้ว
ไป
เป็นไดมาหอดหมองหอดบอล
ลมพัด ดีมากเลย
ครับผม
อากาศเย็นมาก
ครับ
น้ำหอมให้
แต่กลางคืนผมก็ขออนุญาต ต้องพกเพื่อนมานะ ถ้าอย่างนี้ผมกล้ามาอยู่
ถ้ามาคนเดียวก็
ถ้าอย่างนี้มาอยู่แต่ว่ากลางคืนมันต้องลุ้นๆหน่อย
จ้า
มันเงียบเกินครับ
มาคนเดียวนี่
ได้ยินเสียงนู่นเสียงนี่เสียงนั่น
เจ้าแม่ท่านจะอยู่อย่างนี้เหรอ
อันนี้คือชุดไทยมาถวายใช่ไหมครับผม
จ้า
โอ้นี่ครับชุดไทยนะครับมาถวายแม่นะสวยเนาะสีเขียวเนี่ย สีเขียวแสดงว่ากลับไปเนี่ยจะให้โชคจะให้ลาภกับแม่ นะครับ
ยังไม่ได้สีอะไรสีฟ้า
ไทยเด้อเนี่ยเอาน้ำอบน้ำหอมมาขันห้า มาขอขม
จะได้หอม
ขอข้า
า
จ้า
มาเพิ่นเนาะ
อาจารย์มันติงลิบ
ใส่บนนี้ก็ได้
ครับเอาได้หมดเลยครับ
อ่อนเธอ
ครับ
ให้โชคให้มาเด้อ FC
ฉีดน้ำหอมแบบ
แม่นครับเพิ่นมาไกลให้ถือ3ตัวตรงๆเนาะแม่เนาะ
ตัวตรงๆเด้อแม่เด้อ
เนาะเอานะเอา3ตัวตรงๆ
ได้ตัวได้
งวดนี้ก็เอาไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาโค้งสุดท้ายให้ดู จะมาโค้งสุดท้าย
ท้ายวันที่ 2ค่ะ
ครับผม ก็จะมาวันที่1อะไรประมาณนี้แหละมั้ง <laughs> นะครับ
กัดที่สมัยโบราณ
ที่จริงผ่าเต็นมันตึงเลยเพราะว่าลมมันแรงฝนตกเมื่อคืน ฝนตกเมื่อคืน
เออถูกนั่นดอก
นะครับ
เจ้าจุดธูปเจ้าดอก
ผมจุดธูปเก่าได้ครับเก่าดอกครับผม
มาไกลก็ฉีดน้ำหอม
ครับผม โอเคข่อยมากดีกว่าโคนลูกละ
อ๋อตาทำอะไร
เพราะว่าเดี๋ยว
มันชอบระบอบทันสมัย
ใช่ครับผม
กราบเจ้าแม่ธนทุแล้ว
จะเห็นตัวไหน ฮะ
แล้ว
จะเห็นตัวไหน
นี่แหละที่
เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อครับผมดวงไผดวงมันเนาะถ้าเพิ่นที่ให้โชคให้ลาภไปกลับไป ถ้าเพิ่นให้โชคให้ลาภกลับไปนำขอโชคขอลาภแม่ นะครับ
8
โอ้ยแม่ได้ใส่ชุดคืนนี้ใส่ชุด
นี่ไหม
รำถวายเด้อแม่เด้อ
อันนี้8อันนี้6เดี๋ยวยกดีๆนะ
เจ้าแม่
ครับผม
ว่า68หรอ
นี่แหละแม่เราแห่งสิมักชุดไทยชุดหยัง นะครับเดี๋ยวผมจังพาทีมงานมาจัดการให้ นะครับ ออกมาตั้งแต่จะโมงครับนี่พี่
ตีสี่
ตีสี่หัวก็คือบ่ได้มาหม่องเดียวมาหลายหม่องอยู่อ๋อครับ ก็ถือว่ามีบุญวาสนาดิถึงได้มาหาฮอดหม่องฮอดบอล คักก็ได้ผมว่าคักอยู่ เนี่ยถนนก็จะเละหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะมันอยู่ริมน้ำตะคองเพราะแต่ก่อนนี่ผมจะเรียกชื่อแม่ว่า แม่ตะเคียนลำริมคลอง
เอามาเลิกแล้ว
เดี๋ยวนี้เพื่อนก็ได้มาเข้าฝันเพื่อนก็บอกว่าแม่ตะเคียนวันมณี
บอกเอง โจ้บอกเองซ่อ
เต ไม่ คือไม่
ขอไปจะแม่ให้คืนนี้แต่งตัวใส่ชุดเขียว
จะมือเลยจ้ะ
โอ้ยแน่นอนเลยจะแม่
ครับ
ไปโยไฟแช็กคือโอ้ยตายเนาะ มันลืมไฟแช็ก
ท่านผู้ชมอยากจะมาก็มาได้นะครับผมนะใครอยากจะมานะครับ มาขอแม่โดยตรงเลย นะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะบอกพื้นที่เหมือนที่เพื่อนติดต่อผมมา
จ้านี่แหละนี่แหละเขาติดต่อมาต่อ
นะครับ เดินทางมาถึงนี่แหละก็มาถึงฮอดบองฮอดบอล คักๆเลย
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะครับต้นใหญ่อยู่
เป็นแก๊สจะไม่ติดยังไง
ถ้าผมเจอคนขับแมคโครที่เขาเอาขึ้นมานะ เขาถูกเลขดิ ตอนที่เขาเอาขึ้นนี่เขาที่แรกมันเอาขึ้นมาไม่ได้ เพื่อนก็จุดธูปบอกได้แหละว่าขอให้เอาขึ้นมาได้ง่ายๆเด้อ นะครับ แม่ครับให้โชคให้ลาภดีอยู่พ่อใหญ่ไปนะครับผม
อ๋อไปเขียนงัวครับ
สวัสดีครับ มาเขียนงัวบ่
ครับงัว
โอ้เดี๋ยวยินว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภดีอยู่เด้
ครับ
แมนแมนแมนอยู่ครับ
ครับผมเพิ่นขึ้นมาจากน้ำเพิ่นดีใจ
ดีใจเนาะครับผมเนาะ
เพิ่นให้ความรวย
ครับ
ครับไปมาขอกันได้หมดเลย
โอ้พ่อใหญ่ซื้อวังได้ครับผม
หมูครับ
พ่อใหญ่หมู
ครับ
มาเลี้ยงงัวอยู่นี่
ครับ
โอเคครับผม
ครับผม
ครับผมขอให้โชคให้ลาภให้มันมานเด้อปลดหนี้ปลดสินกัน
ครับผม
มาขอเพิ่นเพิ่นที่ให้เจ้า
ครับ
เนาะก็จะว่าขอได้ยินข่าวว่าหมองนี้เขาเจ้าถือเลขกันดู
ผมขี่รถผ่านหอมแบงให้ห่วย
จะได้กินเพิ่น
เจ้าแม่เพิ่นทาแป้งให้ห่วยอยู่
โอ้ยเพิ่นได้กินท่านผู้ชมเพิ่นได้กินเพิ่นเห็นว่าดี
เลี้ยวจ้าอันนี้คอมเมนต์มาเด้อเจ้าค่ะ
อืม
อันนี้จังหวัดสระแก้วเด้อนี่เอาชุดไทยสวยๆมาเด้อ
ตรงนี้แม่เด้อให้เพิ่นได้โชคได้ลาภปลดหนี้ปลดสินกันไป
มันอยู่ไสก่อนนุ่มบ่า
ครับผม
บ่นี้มันอยู่ไส
หมองนี้อยู่เขาเอิ้นเขตเป็นบ้านหมอมาครับบ้านหมอมาระหว่างติดกับบ้านหัวดง
ต้นสกัดไป
ฮะ
โอ้อยู่ว่าบ้านหมอมา
บ้านหมอมาบ้านหัวดงระหว่างกึ่งกลางนี่หัวดงเนาะนี่หมอมาบ้านหวานสิไหมแม่นครับ
อยู่แถวนี้บ่
แม่นอยู่ข้องห่วยเฮานี่
โอ้อันนี้เพิ่นประกวดข้อใหม่บ่
แม่นครับมาหลอกข้องใหม่
เพิ่นมาเจอพุทธเจอไปตะเคียนบ่
ครับ
ตามสัญญา
เจ้าแม่
รางวัลที่หนึ่งสองใบก็โอเค
แบบงามๆเลย
ตรงๆเด้อแม่เด้อโว้ยข่อยว่าแล้วข่อยย่านหลายย่านหลายจนลืมแนวฉีดน้ำอบ
ฉีดแล้วนี่
ผมนี่มามื้อนั้นผมมาลูบแป้งขอเพิ่นพักกันย่านหลายจนลืมเห็นปะนี่หลักฐานเห็นท่านผู้ชม นี่กับผมมาคักนี่
ฉีดยัง
คล้ายๆว่าผมมาฉีดน้ำอบใส่เพิ่นไหมฉีดน้ำหอมใส่เพิ่นแล้วผมลืมมุตยานเจ้าแม่หลายฟ้าวจนลืมของเจ้าของ
ลืมเอาไป
ลืมเอาไปครับผม
ขอพรเพิ่น
ขอพรเพิ่น
เออหมายความว่าขอพรเพิ่น
สวยมากเลย
แต่ว่าไม่ตะเคียนมันก็เคยเห็นอะไรอยู่ดอกว่าแต่ว่า
ชุดไทยอันนี้อันก่อนนะเนาะ
ตะเคียนทุกอย่างมีเจ้าที่หมดเลย
เอาสีอะไรคะ
เลขตรงนี้ยังอยู่ไหมท่านผู้ชม ที่บอกว่าเห็นเป็นตรงเนี้ยที่เราเห็นตรงช่วงนั้น
โอ้ลมพัดจนหลุดเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมขอเอาน้ำฉีดแป๊บนึงนะยังอยู่ไหม
หลุดเลยไม่ได้วันไหนก็รักษานะ
ไม่รู้นะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเนาะ
จะขอหลุด
อันนี้ไม่ได้เอาแป้งมานะครับเดี๋ยววันนี้พา FC เพิ่นมา
ของหวยเล่า
นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งเพิ่นว่าเพิ่นขอตัวใดรูปพักกับรูปได้มาครับผมเด้อพาได้โชคได้ลาภพาเป็นดวงเป็นบุญเอ้าเดี๋ยวมองนี่มันคือมีเดียวแดงๆนี่ข่อยหัวจะเห็นบ่หูนี่มันมีแดงๆทั้งนี้ไหม
อะไรก็อาม
นี่ข่อยหัวจะเห็นได้นี่เอ้า
บ่ทันเฮ็ดหยังเด้บัดนี้
ชุดล้น ท่านผู้ชมชุดล้น
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังต้นเสย
นี่ครับผม อันนี้เห็นได้นี่อันนี้หัวแต่เห็นนะครับผมนี่
บอกครั้งนี้
นี่แดงๆท่านผู้ชมนี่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 
ยังไม่ให้ซื้อกับสูตรบน โอ้
นี่ไหมท่านผู้ชม ตรงนี้เลยครับนี่อันนี้ผมเพิ่งจะเห็นนะผมไม่รู้คืออะไรนะ นี่มองมือขอยเลือดแดงๆนี่
ยังวะ
นี่
ตัวไหนวะ
ว่าหู เจ้าเห็นป่ะ0บ่08บ่
021เดี๋ยว
082บ่
021แล้วค่อยเห็น
021เจ้าเห็น021 โอ้
เออ
แต่ขอเห็นเป็น082
ข่อยเห็น021ว่ะ
เห็นตัวไหน
021
021ตัวนี้ก็เห็นเป็น082
เอาเจ้าไล่ไปแล้ว <laughs> ข่อยเห็น021
เอากับบ่แน่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย นะครับ ลองไปหาเบิ่งก็เห็น <laughs> คากๆได้บางคันนี่ตัวแดงๆมันเห็นแดง
ไปเบิ่งในคลิปเจ้า 082
แม่น 082ขอเห็นเป็น082
เจ้าก็ว่า
เป็นรูปแป้งบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเพิ่น
1 2 3
เบิ่งว่าเพิ่นที่เห็นตัวใด เห็นตัวไหนบ้างได้รูปแป้งไหมวันนี้
ยังไม่ได้
ยังไม่รูปเนาะ เดี๋ยวให้ถือจังๆก่อน เดี๋ยวจังๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสิไม่เห็นเป็นโครงสร้างโดยตรงเลยเพราะมันเป็นที่สาธารณะแล้ว เมียน ที่แรกว่าสิเอาเป็นเต็นท์ไม้เพิ่น ที่นี่ ไอ้ พวกสายปลาทั้งหลายไหมย่านมันหายบ่มุมมือไหมครับท่านผู้ชมผมก็เลยว่าเอาเป็นแบบนี้ซะก่อนแบบนี้มันจังบ่หาย มันจังบ่หาย
อันนี้อยู่บ้านอะไรนะ จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผมนี่เดี๋ยวเพิ่นมาลูบแปลงเอา นะครับให้เพิ่นมาลูบคอเดี๋ยวเรามาดูโดยตรงเลย ว่า จะได้ตัวไหนยังไง
สวยมากเลยอะนะ
นะครับ นี่แหละเขาขุดขึ้นจากนี่แหละครับผม
ตาไม่ค่อยไอ้นี่เลย
ขุดขึ้นจากตรงนี้เลย นะครับ ครับผมผู้ชม พาเพื่อนมานะครับเพื่อนก็จะมาขอโชคขอลาภกันนะครับ ครับผม
ไปดู FC นะ
ไปฉีด
ไปตั้งดีกว่า
ฉีดน้ำหอม ฉีดน้ำหอม
ไปตั้งคน
แมนเอาตรงๆจังๆเนาะ ผมว่านะ แล้วเพื่อนก็เดินทางมาไกลด้วยได้แม่เด้อ ให้เพื่อนได้โชคได้ลาภกันให้ FC ทุกคนที่เพื่อนติดตาม
มาจากสระแก้วค่ะ
ให้เพื่อนได้โชคได้ลาภกัน3ตัวตรงๆเด้อหรือ FC ที่ติดตามทุกคนได้แม่เด้อ รูปแป้งยังก็ให้ขึ้นเด่น3ตัวตรงๆไปโลด
ตรงไหนเนาะ
เอาตรงไหนก็ได้ครับผมได้หมดเลย
ครับ รบกวนนะ
ครับผม
เดี๋ยวนักเรียนพี่ไปแจ้งบัตร
เอาตรงนี้ละมั้ง
เดี๋ยวตรงไหนก็ได้ครับผมได้เลยครับ รูปเลย
60
จะปรับเลยต่อ ไม่เคยคลั่งก็ดู
เป็นแบบ เข้าขอบคุณแล้ว
แม่นๆเด้อ มันจะพอเห็นไหม
พอเห็นแล้ว หน้าสองมือ
ว้า ไอ้เนี่ยคือจะถือแต่ของแท้
เอ็งปิดเนื้อให้เรียบร้อย
คิดเจ้ามาแล้ว
นะ
คิดเจ้าแล้วเดินไปเดินมา
อืม
นี่อันนี้อ๋ออันนี้ที่เจ้าขอบอก
ครับผมที่ผมขอ
อ๋อ
อืม
เทเต็มเต็มเลย เต็มเต็มแล้วก็รูปเลย แป๊บนึงเด้อ เต็มเต็มเลย ครับผม
เอาแป้งทาหน้าหน่อยจะได้หอมๆนะคะ
อืม อืม อ่ะ
เริ่มมาทาหน้าเพื่อ
เอา เอาข้างล่างเอาแป้ง
ทาแล้วนี่ ทาแล้วนี่ทางนี้มีแล้ว
อ๋อ เห็นไหม อืม เออจะได้สว่าง มองเห็นสว่างสว่างโอ้ยชุดปลิว ชุดปลิว
เห็นไหมครับ จะเดี๋ยวให้มาดูเอาว่าเห็นตัวไหน
ถ่ายผู้งามเลย
ให้ดูเอาเด้อว่าเห็นตัวไหนมาดูเอาเด้อมาดูเอาเด้อมาดูเอาเด้อ ว่าเห็นไหม
ทาแป้งใช่ไหม
นี่ให้มองเห็นสว่างสว่างเลย
เห็นไหม
คิดว่าพักให้ดูนะแม่ผู้งามก็ได้เล่น
นะครับ ให้ลองดูเอาว่าเห็นไหม
คนนึงเลยนะ
แต่ผมเห็นตรงนี้นะที่แรกนี่เห็นตรงนี้เลย
พอเห็นเลขแปดด้วยเลย
เลข8กับเลข
ฮะ
ฮะเลขแปดกับเลขสามหมดแล้วคอยเบิ่ง
มอง ต้องมองส่องห่างๆนู้นเรามองไกลๆเออ
เออ เห็นเลขแปดเลขสามละ
เห็นไหม ยายเห็นไหม
ยายไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นอะไรก็เห็นเลขแปด
แต่ไม่รู้นะผมเห็นตรงนี้นี่แหละ เหมือนแม่จะให้
ตรงนั้นละ
ตรงนั้นอะไร
ตรงนั้นตรงนั้นละ
082
082อะไรตรงนั้น
แต่ไม่รู้นะเห็นแล้วนะ มันจะไม่มันแดงๆนะ
น่าจะปรับถึง82ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะ
โอ้ยนึก8มือ082
ส่องดูเด้อส่องดูเอาเด้อ
ตาดูร้ายตาลายเสีย
ปากกาจดแล้วประเทศนี้
0
082
ไม่ออกเลย
ไม่ใช่รหัสเบอร์โทรนะ
ไม่ออก
082ไหน428 021
จะมารำถวายใส่ชุดอัปสรานะ
เดี๋ยวนะให้ผมดูดีก่อน ว่าเห็นตัวไหนุ
จะใส่ช ดอัปสรามารำถวายเด้อจ้ะ
เดี๋ยวนะ แม่เอ้ยตรงๆนะแม่เด้อให้เพื่อนได้เห็นกันตรงๆเด้อ
เห็นบ่ ยายยืนตรงๆ
สู้ตาย
พูดไปกันใช่ตรงๆ
น่าจะเป็น
สู้ตาย
นี่เจ้าเห็นเลย
เดี๋ยวนะ
เห็นไหม
อันนี้ทุกท่านเห็นไหมครับผมก็มองดูไม่ออกเหมือนกัน
อะไรเนาะน่ะเนาะ
แจ็คคนเลยครับ
แคปเอานะครับแคปเอานะ
แคปเอา
โอเคครับ
วันนี้วันที่29
มาดูดิเจ้าเห็นบ่
เดี๋ยวคอยทายเจ้าจะอันนี้
โอเคโอเค
เจ้าจะทายคอย
ถ่ายไปแล้วนะ
ถ่ายแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับผม
ตามสบาย
พรุ่งนี้ไปวะ
ครับผม
จัดได้จักหน่อยนะ
708บ้างค่ะ
พรุ่งนี้งานใหญ่
ตรงๆนะแม่เด้อไปเข้าฝันเพิ่นรถเอาถ้าบ่ได้บอกมองนี้เนาะ เข้าไปเข้าฝันเพิ่นให้ช่วยให้ลาภเพิ่นกัน วันที่2 พฤษภาคมนี่แหละพ.ศ. 2568นี่ได้แม่เด้อครับผมโอเคครับ
หลานกลับกันเด้อ
พอดีได้ไล่กลับเด้อเนี่ยเอ้ย ครับผม สาธุเด้อแม่เด้อ ตรงๆโลดจัดให้เพิ่นตรงๆโลด3ตัวตรงๆเลย ถ้าแม่ที่ให้โชคให้ลาภเพิ่นงวดนี้ นะครับ ขอยบ่ฮู้ว่าตัวใดเด้อ หมู่เจ้าลองจินตนาการเอาเบิ่ง
แอมชุดไทยสอดไล่ไปได้
ชุดไทยป่ะครับ นี่นะครับก็ได้เห็นตัวใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปโอเคครับผมท่านผู้ชมเนาะเอาตามนั้นเนาะ นี่ FC เพิ่นก็ดีครับก่อนนะครับท่านผู้ชม การเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ
ไม่รู้ที่อยู่จุดหมายปลายทางก็เลย
ครับ โอเคครับผม
เตรียมอะไร
แล้วก็อย่าลืมซื้อทะเบียนรถตัวเองด้วยเด้อ เพราะว่ามาอย่างนี้ไม่แน่ได้อาจ
ไม่ได้เตรียมของคือว่าไปหลายที่แล้วก็หลงไปบนเขาอะไรนะ
หลายที่ใช่ไหมครับ
ตูปรี
ครับผม
ทางติดชะงำอ่ะหลงไปนู่นแหละแล้วก็กลับมาวนมานี่
ครับ ครับผมโอเคครับเดินทางปลอดภัยนะครับผม ครับครับผม
ไปเรื่องกาแฟก่อนบอกให้ครับ
ครับผม <laughs> ครับผม ขอให้โชคดีครับผมท่านผู้ชมไปนะครับไปโอเคครับท่านผู้ชมนะคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับผมขอให้โชคดีนะครับครับประมาณนี้ครับผมนะครับกับที่ เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับขอให้โชคดีกันทุกคนทุกคนเด้อนี่มันนี่พา FC เพิ่นมานะครับผมนะมากราบมาไหว้กันนะครับไปโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ